ไปดูที่เกาะเสม็ดนะครับตอนนี้กำลังเฝ้าระวังอย่างเต็มที่อ่าวพร้าวน่าจะเป็นพื้นที่แรกนะครับบนพื้นที่เกาะเสม็ดที่จะต้องรับคราบน้ำมันซึ่งตอนนี้อาจจะไม่ได้หนักเหมือนเมื่อปีห้าหกนะครับเพราะว่าเป็นฟิล์มบางๆที่เกิดขึ้นแต่ว่าฟิล์มบางๆนี้ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะส่งผลกระทบทั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมเองก็ตามเรื่องของสัตว์น้ำที่ต้องอาศัยอยู่บริเวณนี้นะครับรวมถึงปะการังด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ล่าสุดครับก็จะมีแนวความคิดนะครับว่าจะใช้พื้นที่ร่องน้ำนะฮะตรงนี้ซึ่งเป็นช่องแคบประมาณห้าร้อยเมตรในการสกัดกั้นนะครับ เจ้าหน้าที่เองก็ยังคงเร่งกำจัดคราบน้ำมันที่ลอยเข้าหาดแม่ลำพึงครับ รอบบริเวณหาดเนี่ยยังคงปักธงแดงนะครับโดยที่ห้ามไม่ให้ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับการกำจัด คราบน้ำมันเหล่านี้เข้าในพื้นที่นะครับซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ระบุออกมาครับว่ากระแสลมที่เปลี่ยนทิศกำลังซัดคราบน้ำมันเนี่ยเข้าไปทางอ่าวพร้าวที่เกาะเสม็ด แต่ว่าก่อนที่จะถึงอ่าวพร้าวเนี่ยจะมีช่องแคบอยู่ประมาณสักห้าร้อยเมตรครับซึ่งช่องแคบนี้แหละเขาจะใช้ป้องกันคราบน้ำมันได้ก็เลยสั่งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเตรียมรับมือบริเวณช่องแคบตรงนี้ด้วยก่อนที่คราบน้ำมันไปจะไปถึงอ่าวพร้าวที่เกาะเสม็ด ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งครับ ก็ลงมาดูแลเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจุดที่กำลังดูอยู่ในขณะนี้จากการที่ลมพัดไปยังทิศตะวันออกนั้นนะครับบ่ายนี้นะครับทางจังหวัดก็จะมีการประชุมผมได้เสนอว่า อ่าวพร้าวที่เกาะเสม็ดนั้นเป็นเป้าหมายต่อไปที่เราจะต้องปกป้องเพราะว่าทิศทางลมแล้วก็การเคลื่อนไหวของน้ำมันกลุ่มใหญ่นั้นเนี่ยกำลังเคลื่อนตัวไปที่เกาะเสม็ดนะครับที่เกาะเสม็ดจุดที่สำคัญที่สุดจะเป็นอ่าวพร้าวเพราะว่าอ่าวพร้าวเป็นลักษณะของอ่าววงเดือนเข้าไปข้างในถ้าหากว่าน้ำมันเข้าไปข้างในแล้วมีทั้งหาดทรายนะครับปะการังน้ำตื้นจะได้รับความเสียหายอย่างหนัก
นั่นแหละครับคือสิ่งที่ต้องปกป้องสมบัติตรงนี้เอาไว้เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเป็นอ่าวที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของเกาะเสม็ดนะครับอ่าวพร้าวนะครับใครที่เคยไปที่นั่นจะเห็นเลยหาดทรายสีขาวนวลอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นหาดวงเดือนอย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าไว้นะครับ ด้านผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่งในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคหนึ่ง ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับบอกว่าทางกองทัพเรือได้ทำทุกวิถีทางในการสกัดคราบน้ำมันที่บริเวณอ่าวพร้าวครับ แล้วก็จะประเมินว่าน่าจะไม่รุนแรงเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพราะว่าคราบน้ำมันที่เกิดขึ้นณตอนนี้นะครับเป็นเพียงแค่คราบบางๆเป็นผิวฟิล์มเคลือบบนทะเลเท่านั้นเองนะครับ ขณะที่บริเวณก้นอ่าวซึ่งอยู่ช่วงสุดท้ายของชายหาดแม่รำพึง ชาวประมงเรือขนาดเล็กนะครับจำนวนมากเลยพากันนำเรือมาจอดที่นี่รวมกว่า หกสิบ ลำ หลังจากที่ได้รับการประสานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอความร่วมมือครับหยุดออกเรือณตอนนี้เพราะเกรงว่าอาจจะมีคราบน้ำมันไหลเข้ามายังพื้นที่เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรือออกไปเรือเข้ามามันก็คือเป็นร่องน้ำเนี่ยแหละครับที่คราบน้ำมันมันจะไหลตามร่องน้ำนี้เข้ามาด้วยนะครับ
ก็อ่าถ้าขึ้นเกาะเสม็ดมันก็เสียหายมากกว่า
อืม
อ่าแล้วก็ต้องชดใช้มากกว่า
แต่เราก็เข้าใจยอมที่จะให้เขาปล่อยน้ำมันมานี่หรือเปล่า
เรา มันก็ต้องอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตรงนี้ที่ว่างแล้วมันก็ทำงานสะดวกกว่าที่เกาะ เพราะว่าที่เกาะพอพอพอขึ้นไปมันเป็นอ่าวมันเป็นหินเป็นอะไรเวลาจะทำความสะอาด
อ๋อ
มันมันยาก
เนี่ยครับคือความเสียสละของชาวประมงในพื้นที่นะครับที่รู้ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมเสียสละแล้วครับเพื่อให้ไม่ไม่ทำให้เกิดผลกระทบที่เป็นวงกว้างมากขึ้นไปกว่านี้อีกนะครับแล้วก็รักษาพื้นที่สำคัญอื่นเอาไว้ ขณะที่สมาคมประมงพื้นบ้านท้องถิ่นระยองครับแล้วก็ผู้ค้าหาดแม่รำพึงก็ร่วมกันเพื่อหารือถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับทรัพยากรทางทะเลนะครับหลังจากน้ำมันดิบรั่วไหลที่อ่าวมาบตาพุดซึ่งก็เห็นตรงกันครับว่าภาครัฐต้องมีความชัดเจนในการออกมาให้ข้อมูลเป็นรายวันนะครับ
ถ้าไม่มีบทสรุปที่ไม่ตรงกับวิถีสภาพปัญหาจริงเนี่ยเพราะเขาไม่ได้อยู่พื้นที่นะ การแก้ไขมันก็ไม่ หนึ่งไม่เป็นธรรมละสองไม่ถูกต้องละ เพราะฉะนั้นบทเรียนอันนี้เราได้ศึกษามาถึงความผิดพลาด แล้วก็เห็นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น ครั้งนี้ มันไม่ใช่ว่าครั้งสุดท้าย เราต้องหามาตรฐาน อะไรที่ว่าจะเป็นมาตรการ สู่การ รองรับในอนาคตซะมากกว่า
เนี่ยครับชัดเจนเลยนะครับว่าไม่ใช่ครั้งนี้ที่เราต้องมานั่งแก้ไขกันแต่ว่ามาตรการในอนาคตอันนี้ก็ต้องวางเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าคงไม่ใช่ครั้งสุดท้ายมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้ในอนาคตอีกก็เป็นไปได้นะครับ ส่วนประมงพื้นบ้านเรือเล็กระยองเองก็ไม่เห็นด้วยกับการสลายคราบน้ำมันให้จมลงในท้องทะเลนะครับเพราะหวั่นว่าจะไปกระทบกับใต้ท้องทะเลซึ่งมีระบบนิเวศอยู่ด้วยนั้น อันนี้ก็มีบทเรียนคราบน้ำมันรั่วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วนะครับก็เลยอยากจะให้ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนั้นเป็นตัวกลางไปพูดคุยกับบริษัทในการช่วยเหลือเยียวยา คราวที่แล้วปี ห้าหก นี่หนักนะครับคราบน้ำมันมากันแน่นเลยทีเดียวแล้วก็มาติดบริเวณชายหาดกว่าที่จะทำความสะอาดก็ใช้ระยะเวลายาวนานแล้วก็มีผลกระทบระยะกลางระยะยาวด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คราวนี้ก็เป็นกังวลไปพร้อมๆกันเนี่ยนะฮะ
อืมก็ต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วทางออกว่าจะกำหนัดกำจัดคราบน้ำมันออกไปได้ยังไงนะคะ